เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ใครได้เห็นไวรัลที่ชายแท้มีแฟนเป็นหญิงแท้นะ แต่งเป็นหญิงแล้วขึ้นประกวดศาลตายายในคอนเซปต์ One Man One Woman บ้าง ใครผ่านตามมาบ้าง วันนี้มีดราม่าอะไรนั้นแบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะ มีคนนะคะ inbox มาให้ฉันสรุปดราม่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ฉันก็ไปส่อง Facebook ส่วนตัวของน้องนะคะ น้องก็ได้โพสต์ Facebook ประมาณว่า อยากให้ทุกคนยอมรับเพศสภาพตัวเอง แต่ว่าตัวเองยังบูลลี่เพศสภาพคนอื่นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะบูลลี่พวกชายจริงหญิงแท้อยู่เลย ให้แยกแยะด้วยให้โฟกัสที่เพศปัจจุบัน แล้วก็ให้เกียรติแฟนเขาด้วยคือเขามีแฟนเป็นหญิงแท้เนาะฉันก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อมีคนเอารูปนางตอนแต่งหญิงอะออกมาเขาเรียกว่าอะไรอะออกลงโซเชียลเรามองอุ๊ยตอนแรกเราก็เราจำไม่ได้ว่าเป็นเขาเนาะ เราเห็นว่าโอ๊ยก็มีเขาโครง สรุปแล้วน้องก็คือเคยเป็นเพศทางเลือกมาก่อน แล้วตอนนี้ก็กลับใจมาเป็นชายแท้อย่างที่ทุกคนรู้เนาะเราจะบอกว่าส่วนตัวมองนะว่า คือตอนนี้โซเชียลมันไปไกลมากแล้วเราก็ทำคอนเทนต์อะเนาะเราทำคอนเทนต์ว่าเราเป็นชายแท้มาประกวดคนก็เลยเอ๊ะแล้วยิ่งเหมือนผู้หญิงแล้วโครงสร้างนางเล็กไงเขาคงไปสืบกันว่าจริงๆแล้วคือน้องก็คือแต่งหญิงมานั่นแหละนะแต่ส่วนตัวมองว่าไม่ผิดอะไรเลยที่น้องจะเคยแต่งหญิงหรือว่าแต่งอะไรมา เราก็มองว่าเพศปัจจุบันของเราเราอาจจะอยากเปลี่ยนหรืออาจจะอยากตอนนี้มันมีความลื่นไหลทางเพศแล้วอะเนาะแต่ที่เขาจ้องที่จะเป็นดราม่าคือน้องไปบอกว่าตัวเองเป็นชายแท้แล้วแต่งหญิงไงแต่ถ้าเป็นฉันขึ้นประกวดฉันจะบอกเลยว่าฉันเคยเป็นสาวสองหรือเป็นแต่งตัวเป็นหญิงมาก่อนแล้วเนี่ยตอนนี้คืออยากจะเป็นชายแท้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบชายแท้มากี่ปีบลาบลาบลาอันเนี้ยจะน่ารักกว่าเนอะก็ใครที่ขุดรูปนาง เป็นฉันฉันก็ไม่โอเคนะที่จะไปขุดรูปที่ตอนที่เขาแต่งหญิงมาตอนนี้เขาเป็นชายแท้แล้วก็มีแฟนเป็นผู้หญิงแท้ด้วยเธอเข้าใจมาหยุดขุดรูปนางเหอะแล้วก็เราก็มายินดีกับเพศใหม่ของนางละกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ใครที่เห็นข่าวนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะคะ